เมียเนี่ยไม่ให้นอนด้วยมา 13 ปีแล้วค่ะ หมอช่วยผมได้บ้างไหมครับ คือผมเนี่ยอายุ 66 ภรรยา 56 ผมยังมีความต้องการอยู่ ภรรยาเนี่ยบอกว่า อยากได้ใครก็เอาไปเลย คือจริงๆแล้วในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ได้มีขายเหมือนผักเหมือนปลาครับ ยาปลุกเซ็กที่เขามีขายเนี่ยผมก็เคยแอบเอาไปให้เขากินแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ได้ผล กลัวจะเสียสุขภาพเมียไปอีก คุณหมอมียาแนะนำไหมครับ
ไม่มีอารมณ์ทางเพศมานาน
56 แล้วค่ะ คุณผู้หญิง 56
ดังนั้นโอกาสที่จะนอนยากค่ะ ก็จะเจ็บปวดไม่สบาย
อืม
คำแนะนำคือคุณผู้ชายต้องหาทางออก แล้วเชอรี่ก็เจอคุณผู้หญิงหลายคนพูดอย่างนี้จริงๆน้องตังเอาไปเลยมึงไปเลย
<laughs> จะไปอะไรกับใครก็ไปไปเลย
หานอกบ้าน เขาก็มาเล่าเชอรี่ฟังพูดคำนี้มึงไปเลยแต่ว่า
อืม
ฝ่ายชายก็ไม่ไปฝ่ายชายประเภทนี้ก็แบบกลัวติดเชื้อ
อืมอืม
กลัวนั่นนี่นั่นสรุปว่าหา sex toy มาเลยค่ะ sex toy
เป็นหุ่น เป็นตุ๊กตายางเงี้ยค่ะ
เป็นหุ่นใช่ ไม่ใช่เป็นคนเป็นหุ่นถูกต้องแต่ระวังภรรยาจะหึงเท่านั้นเองนะ
อืม เออ
เขา say no อย่าฝืนใจเลยค่ะคุณหาทางออกนะคะการช่วยตัวเองการใช้
อืม
sex toy
อืมอืม
การใช้หุ่นการไปซื้อกินการซื้อกินเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่ยอมรับของสังคมนะคะแต่ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ระวังโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ
รักคืออะไร